ต่อไปเวลาตอนนี้จะเป็น ส่วนที่เป็นการเกิดพันธะแล้วเนาะเวลาอะตอมแต่ละตัวมันจะเกิดพันธะกันเช่นตอนออกซิเจนถูกปะออกซิเจนมันอยู่คาบที่สองหมู่หกปะจัดเรียงอิเล็กตรอนได้เป็นสอง หก อ่ะสอง หก หกอันสุดท้ายคือเป็นเวเลนซ์อิเล็กตรอนอิเล็กตรอน วงนอกสุดที่มันมีอยู่ถูกปะ ส่วนใหญ่เวลามันเกิดพันธะกันมันจะใช้อิเล็กตรอนวงนอกสุดเนี่ยในการเกิดพันธะนั้นการจัดเรียงอิเล็กตรอนก็สำคัญเนาะในเทอมที่แล้วนะเราต้องจัดให้ได้ก่อนว่ามันมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่าไหร่ อ่ะออกซิเจนอยู่หมู่หกมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับหกหมู่หนึ่งมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับหนึ่งหมู่สองมีเท่ากับสองหมู่สามมีเท่ากับสามหมู่สี่มีเท่ากับสี่หมู่ห้ามีเท่ากับห้าหมู่หกหมู่เจ็ดแล้วก็หมู่แปดไปเรื่อยๆเนาะมันจะมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนตามหมู่ของมันเลยนะครับ อ่ะ อย่าง ออกซิเจนเนี่ยอิเล็กตรอนวงในของมันไม่ค่อยเกิดปฏิกิริยาเท่าไหร่มันมีสองตัวเห็นไหมเหลืองๆสองตัว แต่พอมาวงนอกตัวนี้จะเกิดปฏิกิริยากับเขาเนาะจะเกิดปฏิกิริยากับตัวอื่นมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเท่ากับเวเลนซ์เท่ากับเลขหมู่ของมัน ปึ๊บ อ่ะเวเลนซ์อิเล็กตรอนทีนี้อะตอมส่วนใหญ่มันจะต้องการให้ตัวเองมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนหรืออิเล็กตรอนวงนอกสุดของมันเนี่ยครบแปดเนาะมันจะ happy มากเลยอิเล็กตรอนครบแปดเนาะสำหรับธาตุที่คาบที่สองเป็น อ่าทั้งหมดเลยเนาะมันจะชอบให้อิเล็กตรอนของมันครบแปด ทีนี้ทำไงให้ครบแปดนักเรียนมันก็จะไปแชร์กับคนอื่นถูกปะเห็นปะกับออกซิเจนอีกตัวอะตอมหนึ่งมันก็จะมาแชร์กันอยู่นักเรียนลองนับดีๆนะว่าตอนนี้หลังจากที่มันเอาอิเล็กตรอนมา co กันเนาะเอาอิเล็กตรอนเนี่ยเห็นไหมมันเอา วงเวเลนซ์วงนอกอะมาเหลื่อมกันมา co กันถูกปะ เห็นไหมนักเรียนลองนับดีๆนะนับอิเล็กตรอนดีๆนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมันรับกับของเพื่อนมาอีกสองถูกปะ เนาะ co กับเพื่อนอีกสองเนาะ ก็มันครบพออีกวงหนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเอ้าอะตอมสองอะตอมเวเลนซ์อิเล็กตรอนครบแปดเนาะ ครบแปดเหมือนหมู่แปดเนาะก็คือมันจัดเรียงอิเล็กตรอนเหมือนหมู่แปดแล้วมันเสถียรมัน happy กันแล้วเนาะแสดงว่ามันเกิดพันธะกันแล้ว เนาะเป็นการเกิดพันธะโคเวเลนต์ที่เสถียรคำว่าโคเวเลนต์หมายถึงว่าเอาเวเลนต์ก็คือวงนอกอิเล็กตรอนวงนอกเอามา co กันนั่นเองโอเคปะ อ่ะ มาครบแปดแล้วทีนี้กฎออกเตตก็คือส่วนใหญ่นะ ถ้าเป็นหมู่ของไฮโดรเจนเนาะส่วนใหญ่มันจะปลีกวิเวกไปอยู่กับเอ่อไม่ได้อยู่หมู่หนึ่งหรือว่าอยู่หมู่ฝั่งอะโลหะเนาะ มันมีแค่นี้ของมันสมบัติมันใกล้เคียงกับเพื่อนแต่ว่ามันถูก isolate ถูกแยกมาเนาะน่าสงสารมาก เอ่อเริ่มต้นที่หมู่สองหมู่สองอ่าเบริเลียมมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่าสอง หมู่สามมีเท่ากับสาม หมู่สี่เท่ากับสี่หมู่ห้าเท่ากับห้าหมู่หกเท่ากับหกหมู่เจ็ดเท่ากับเจ็ดหมู่แปดเท่ากับแปดเนาะมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับแปดเนาะ ทีนี้สิ่งที่ครูจะ ย้ำอีกทีก็คือเหมือนกับว่าไอตัวไฮโดรเจนเห็นปะตัวไฮโดรเจนตัวนี้ ไฮโดรเจนกับ ฮีเลียมอย่างเงี้ย อ่ะไฮโดรเจนกับฮีเลียมอ่ะมันไม่ได้มีกฎถึงขั้นแบบครบแปดมัน ครบสองก็โอเคละ ครบสองก็โอเคละ เนาะมันไม่ต้องถึงขั้นที่แบบเราต้องมาครบแปดอิเล็กตรอนเนาะมันครบแค่สองก็ได้แล้วแต่ตัวอื่นมันก็จะเป็นอ่า อ่ามันก็จะต้องมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนหรือว่าจุดข้างๆเนี่ยจุดๆเนี้ยอันนี้คือเวเลนซ์อิเล็กตรอนและหมู่สองมีสองหมู่สามมีสาม หมู่สี่มีสี่ตัวเห็นไหม มีสี่ตัวหมู่ห้ามี ห้าตัวเนาะ หมู่หกก็มี หกตัวเห็นปะมันก็จะเป็นเวเลนซ์อิเล็กตรอนวงนอกสุดที่ครูบอกไว้เมื่อกี้ ทีนี้ก็เป็นมีมเนาะบอกว่าหมู่แปดนักเรียนอาจจะนึกถึงหมู่แปดเป็นตัวของเราเองเนาะเป็นคนที่แบบว่า ครบแปดอยู่แล้วมันไม่ต้องการจะไปเกิดพันธะกับคนอื่นหรือว่าไม่ต้องการแชร์อิเล็กตรอนกับคนอื่นแล้วถูกปะเราก็อยู่โสดเดียวดายไม่ต้องพึ่งใครได้เนาะชีวิตน่าเศร้ามากโอเคไป อ่ะอย่างเช่นตัวนี้เนาะการมาถึงการเขียนสูตรลิวอิสนะครับครูก็จะทำการเอาฟลูออรีนสองตัวนี้มาเกิดพันธะกัน อ่ะ มันก็จะเอาอิเล็กตรอนมา co กันถูกปะเดิมฟลูออรีนอยู่หมู่เจ็ดมีเวเลนซ์เท่ากับเจ็ดเราก็วาดจุดๆตรงเนี้ย ล้อมมันเจ็ดตัวเนาะวิธีการวาดจุดครูบอกไว้แล้วนะอ่ะเราลองไปดูอีกทีเนาะ พยายามแบบวาดกระจายก่อนเนาะกระจาย หนึ่งสองสามสี่กระจายประมาณสี่มุมแล้วก็ค่อยเอาอิเล็กตรอนห้า หกเจ็ดมาจับคู่ใหม่โอเคนะ แล้วตรงเนี้ยมันก็จะเกิด อิเล็กตรอนที่มันใช้ร่วมพันธะกันถูกปะตรงนี้มัน co กัน เนาะเขาจะเรียกว่าอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะหรือว่า bond pair electron เนาะเป็น bond ภาษาอังกฤษหน่อย bond pair electron แล้วก็จะมีอิเล็กตรอนที่มันไม่ได้ใช้ร่วมในการเกิดพันธะถูกปะ เขาจะเรียกว่าอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนาะมันอยู่เป็นคู่แต่เขาเรียกว่ามันโดดเดี่ยวเนาะงงเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันเป็นเพราะว่าอะไรเนาะมันชื่อภาษาอังกฤษว่าตัวนี้คือ lone pair electron lone pair electron นั่นเองโอเคนะ อิเล็กตรอนที่ใช้พันธะใช้ co กันเรียก bond pair อิเล็กตรอนที่ไม่ได้ เอ่อเกิดพันธะเนาะมันอยู่โดดๆของมันเขาจะเรียกว่า lone pair electron นะครับ ทีนี้มันสามารถเขียนได้สองอย่างก็คือเมื่อกี้เป็นอย่างนี้ถูกปะ เราสามารถจับมาเป็นแนวตั้งอย่างนี้ก็ได้ถูกปะเอออย่างนี้ ทีนี้ทำการวงกลมเห็นไหม ครูวงกลมอิเล็กตรอนล้อมนอกที่มันหลังจากที่มัน co หลังจากเกิดพันธะกันแล้วเนาะมันก็จะมีอิเล็กตรอนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมีแปดตัวครบแปดแล้วมาดูอีกตัวหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครบแปดเหมือนกันถูกปะ แต่ละตัวก็จะมีอิเล็กตรอนครบแปด happy happy หมดแล้วนะครับนักเรียน ทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรแบบจุดเนาะสูตรแบบจุดนักเรียนลองไปเขียนเองดูนะตรงนี้ สูตรแบบจุดสูตรแบบเส้นแล้วก็สูตรแบบผสมเนาะ เออตัวนี้ครูสอนไปแล้วนะครับแบบเส้นแบบผสมก็คือเขาจะขีดเส้นเนาะหนึ่งอ่าเขาจะเรียกว่าอะไรนะ อิเล็กตรอนสองตัวเนี่ย ขีดรวมกันได้เป็นหนึ่งพันธะถูกปะแต่ถ้าเป็นอิเล็กตรอน สี่ตัวเห็นปะ มันสามารถขีดได้เป็นสองพันธะ ถ้าเป็นอิเล็กตรอนสามตัวอย่างเงี้ยก็สามารถขีดได้เป็นสามพันธะถูกปะเห็นปะเอา เอาแบบ เชื่อมจุดอะเห็นไหมหนึ่งตัวนี้สองตัว อันนี้สามตัว เนาะ ง่ายๆหลักการอย่างนี้นั้นพันธะชนิดของพันธะโคเวเลนต์ส่วนใหญ่ก็จะมีพันธะเดี่ยวขีดเดียว พันธะคู่เป็นคู่ อ่ะแล้วก็พันธะสามก็คือขีดสามขีดอย่างนี้โอเคนะ ไม่มีพันธะสองนะเรียนเรียกให้ถูกด้วยเป็นพันธะคู่ นะครับตรงนี้ก็ลองไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมเนาะตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะการเกิดพันธะของมัน นี้กูอยากให้ดูรูปแบบการเกิดพันธะที่เจอบ่อยๆเนาะเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ได้ได้เร็วขึ้นเนาะ อันนี้ก็จะพูดไวๆก่อนถ้าเป็นตัวคาร์บอนอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มัน ตัวคาร์บอนมันอยู่หมู่สี่ถูกป่ะมันมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับสี่นั้นกูจะเห็นว่ามันมันจะมีตัวเหลืองๆอ่ะเห็นป่ะอิเล็กตรอนเหลืองๆสี่ตัวเนาะกระจายกัน ดังนั้นมันต้องการอีกสี่อิเล็กตรอนถูกป่ะถึงจะครบแปดคือตัวมันมีอยู่สี่แล้วมันต้องการอีกสี่ถูกป่ะถึงจะครบแปด ดังนั้นมันสามารถเกิดกับพันธะกับเพื่อนได้ก็คือเอาอิเล็กตรอนของเพื่อนเนี่ย ปุ๊บหนึ่งตัวสองตัวสามตัว สี่ตัวนับรวมตัวของมันก็กลายที่เป็นสีเหลืองๆอ่ะก็กลายเป็นแปดถูกปะ เออ หรือมันอาจจะเกิดเป็นพันธะคู่หนึ่งหนึ่งตัวก็ได้เห็นไหม ก็คือรับอิเล็กตรอนสองตัวมาจากอีกอะตอมหนึ่ง อีกหนึ่งตัวจากอีกอะตอมหนึ่งอีกหนึ่งตัวจากอีกอะตอมหนึ่งเป็นคู่หนึ่งแล้วก็เดี่ยวอีกสองก็ได้ หรือว่าเป็นพันธะสามหนึ่งแล้วก็เดี่ยวอีกหนึ่งก็ได้เนาะหรืออาจจะเป็นพันธะคู่ทั้งสองตำแหน่งก็ได้ครับอ้าแขนสองข้าง สองตำแหน่งดังนั้นนักเรียนหลักการง่ายๆคือวาดยังไงก็ได้ให้ตัวคาร์บอนตรงเนี้ยครบสี่แขนนะครับวาดยังไงก็ได้ให้ครบสี่แขนขาดไม่ได้แล้วเกินก็ไม่ได้ด้วย โอเคนะ อ่ะอีกตัวหนึ่งไนโตรเจนก็เหมือนกันอยู่หมู่ห้าถูกป่ะนักเรียนไนโตรเจนอยู่หมู่ห้าแสดงว่าคิดเองต่ออยู่หมู่ห้าต้องการอีก สามอิเล็กตรอนถูกป่ะต้องการอีกสามอิเล็กตรอนดังนั้นมันก็จะยื่นสามอิเล็กตรอนของมันไปเกาะกับเพื่อนถูกป่ะเพื่อรับอีกสามอิเล็กตรอนมา ดังนั้นครูจะเห็นว่าตรงนี้มันจะมี lone pair อิเล็กตรอนเหลืออยู่ถูกป่ะ ตัวนี้ lone pair เหลืออยู่สองคู่เนาะมันก็ไม่เกิดพันธะกับใครมันก็อยู่แค่นั้นแหละ เนาะหรือมันอาจจะเกิดพันธะเดี่ยวทั้งสามอันเนาะหรือเกิดพันธะคู่หนึ่งแล้วก็พันธะเดี่ยวหนึ่งก็ได้ หรืออาจจะเกิดเป็นพันธะสาม ทั้งหมดเลยก็ได้เพราะว่ามันก็รับมาสามอิเล็กตรอนเหมือนกันถูกป่ะเห็นไหม มันก็คือมี สามแขนนั่นแหละถ้าพูดง่ายๆดังนั้นตัวไนโตรเจนตรงนี้มีสามแขน เมื่อกี้คาร์บอนเกาะได้สี่แขนป่ะวาดยังไงก็ได้ให้มันครบสี่แขน อ่ะอย่างเช่นตัวนี้เนาะ ออกซิเจนมันอยู่หมู่หกมีเวเลนซ์หก ดังนั้นต้องการอีกสองถูกปะ ดังนั้นเกิดพันธะกับเพื่อนของเราอีกสองตัว อ่ะเกิดเป็นอาแขนอย่างนี้ อาแขนอย่างนี้หรือว่าอาจจะจับแขนคู่ของมันเป็นพันธะคู่ ไปอีกตัวหนึ่งก็ได้เนาะ โอเค หรือแม้กระทั่งพวกไฮโดรเจนต่างๆเนี่ยไฮโดรเจนมันต้องการแค่สองอิเล็กตรอนเดิมมันมีแค่หนึ่งอิเล็กตรอนเนาะ ดังนั้นมันต้องการกับเพื่อนอีกหนึ่งตัวนะมันก็เกิดได้แค่ตัวแขนเดียวถูกปะ เหมือนกับพวกที่เป็นฟลูออรีนหรือว่าหมู่เจ็ดต่างๆเนาะฟลูออรีน มันก็เกิดได้มันมีอยู่เจ็ดอิเล็กตรอนไงมันต้องการอีกหนึ่งถึงจะเสถียร ถูกปะถึงจะครบแปดดังนั้นมันก็ต้องเอาให้ เกิดพันธะกับเพื่อนหรือว่าจับแขนเพื่อนแค่แขนเดียวถูกปะ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นตารางสรุปนะครับนักเรียนลองไปดูนะคาร์บอนพวกหมู่สี่อย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะมีสี่แขนหมู่ห้าจะมีสามแขน หมู่หกจะมีสองแขนหมู่เจ็ดหรือว่าไฮโดรเจนเนี่ยจะมีประมาณแขนเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นส่วนใหญ่แล้วอะตอมที่มันจะ ครบแปดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกกรณีก็เลย เอ่อไม่เอ่อมีอิเล็กตรอนเกินแปดไม่ได้เนาะก็คือจะเป็นพวกนี้ส่วนใหญ่จะครบแปดมีอิเล็กตรอนไม่เกินแปดเนาะ พวกนี้เนาะพวกคาบสองธาตุคาบสองส่วนใหญ่มันจะไม่เกินแปดแต่ถ้าตัวอื่นที่เป็นคาบสามต้นไปเช่นซิลิคอนฟอสฟอรัสซัลเฟอร์คลอรีนโบรมีนไอโอดีนพวกเนี้ย เออส่วนใหญ่มันอาจจะอาจจะมีอิเล็กตรอนเกินแปดได้เนาะ โอเคนะอันนี้ก็จะเป็นกรณีพิเศษของมันไป อ่ะทีนี้หลักการเขียนสูตรลิวอิส ง่ายมากเรียนเป็นการทบทวนเนาะ หนึ่งก็คือหาอะตอมกลางก่อนอะตอมกลางจะเป็นอะตอมที่มีแขนมากที่สุดนักเรียน ต่อไปลากพันธะให้แต่ละอะตอม เนาะครบแปด พันธะเดี่ยวมันละคู่มันละสามไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะเช่นตรงนี้ครูมี อ่าครูขอไปไวๆตรงนี้ ปึ๊บ อ่ะเช่นตัวนี้ครูจะวาดโมเลกุลของ เอ็น เอฟ สาม ดังนั้น N ตัวนี้เราก็ดูก่อนว่าอะตอมกลางคืออะไรรู้ปะ N มีสามแขน F มีหนึ่งแขนดังนั้น N มีเยอะสุดต้องเอา N ไว้ตรงกลางมีแขนเยอะสุด เกาะกับ F ถูกปะ F มันต้องการแค่แขนเดียวไนโตรเจนต้องการสามแขนดังนั้นก็เกิดพันธะเดียวหมดเลยถูกปะ เห็นปะในฟลูออรีน แขนเดียวไนโตรเจนสามแขนครบแล้ว ต่อไปคือเทคนิคของครูครูพยายามเขียนสูตรแบบเส้นให้เสถียรก่อนค่อยแปลงมาเป็นสูตรแบบจุดถูกปะนักเรียนดูนะหนึ่งเส้นอ่ะที่ครูเขียนตรงเนี้ยหนึ่งเส้น มันก็คือสองจุดถูกปะเห็นไหมหนึ่งเส้นก็คือสองจุดเหมือนกัน เนาะหนึ่งเส้นก็คือสองจุดอย่างนี้ ดังนั้นวิธีการเปลี่ยนจากสูตรแบบเส้นคือเขียนง่ายมากสูตรแบบเส้นเนี่ยลากเส้นให้เสถียรให้ครบแปดครบโอเค happy ต่อไปถ้าเป็นสูตรแบบจุดนักเรียนก็ต้องเปลี่ยนจากจุดให้เป็นเส้นเนาะหนึ่งจุดอ่าหนึ่งเส้นมีสองจุด สองเส้นก็มีสี่ถูกปะ สามเส้นก็มีหก เนาะ เห็นปะ ครูก็ใส่อิเล็กตรอนซึ่งไอเส้นของมันเนี่ยมันก็จะเป็นอิเล็กตรอนของ ไนโตรเจนถูกปะอิเล็กตรอนของไนโตรเจน โคกับกันของโคกับของอิเล็กตรอนที่มันเป็นของฟลูออรีนถูกปะฟลูออรีนนี้อย่างนั้นคนละตัวครูเลยใช้เป็นคนละสีไง เห็นปะในกรณีนี้ก็สีน้ำเงินเป็นของไนโตรเจน ทีนี้ครูก็จะทำการวาดอิเล็กตรอน ที่มันไม่ใช่ พันธะถูกปะหรือว่า lone pair อิเล็กตรอนตัวที่เหลือเห็นไหมตัวฟลูออรีนอย่างเงี้ย มันใช้ไปแล้วหนึ่งจุดถูกปะมันอยู่หมู่เจ็ดมันมีเจ็ดอิเล็กตรอนมันใช้ไปหนึ่งแสดงว่ามันก็เหลืออีกหก ดังนั้นครูก็วาดให้ครบอีกหกตัวที่เหลือเนาะเป็นจุดดำๆของฟลูออรีน ตัวอื่นก็เหมือนกันถูกปะ แต่ไนโตรเจนมันอยู่หมู่ห้าถูกปะจุดฟ้าๆไปแล้วสามจุดใช้ไปแล้วสามแขน อยู่หมู่ห้าใช้ไปแล้วสาม ก็เหลือ lone pair อีกสองเนาะนักเรียนก็เขียนตรงนี้ lone pair ดังนั้นเช็คอีกรอบโดยการวงกลมปุ๊บอย่างนี้ ปุ๊บอย่างนี้ถูกปะวงกลมแล้วนับอิเล็กตรอนล้อมวงกลมนั้น อ่ะของแต่ละอะตอมนะนักเรียนจะนับว่าแต่ละอะตอมนี้ครบแปดเสถียรอ่ะดูกรณีต่อไปเนาะ อ่ะกรณีนี้ก็คือ C เอ้ยครูเขียนผิดนะตรงนี้ เป็น ซี เอช สอง นะ ซี เอช สอง C เป็นอะตอมกลางอยู่แล้วเพราะ C มีสี่แขนถูกปะในขณะที่ซัลเฟอร์อยู่หมู่หก เนาะเอออยู่หมู่หกอยู่หมู่เดียวกับออกซิเจนออกซิเจนมีสองแขน ซัลเฟอร์ก็มีสองแขนเหมือนกันนั้นคาร์บอนมีสี่แขน ก็เกาะอย่างละสองถูกปะ เนาะเพราะว่าซัลเฟอร์มัน happy กับสองแขน ซัลเฟอร์อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันแต่ว่าคาร์บอนมันก็ต้องได้สี่แขนเนาะมันก็ครบสี่แขนแล้วอย่างนี้ ทีนี้เปลี่ยนจากจุดเป็นเส้นก็ได้อย่างนี้ถูกปะเห็นปะ แล้วก็เติมอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวแต่ละตัวให้ครบถ้วนวงกลมเพื่อดูอีกรอบว่าแต่ละอะตอมนั้นมันเสถียรหรือเปล่า นะครับ ตรงตัวนี้นักเรียนก็ลองไป ลองดูแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะครับโอเคนะ